สำหรับคลาสถุงเท้านะคะ จริงๆแล้วก็เป็น prop ชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ที่ลงทุนน้อยมากเลย เราใช้ wheel ใช้บล็อก ใช้เชือก ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการฝึกโยคะ มันก็มีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าเราหามันมาได้ เราก็ต้องรู้จักวิธีใช้มันสำหรับแอนนี่เนี่ยถุงเท้าเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ แค่คู่ละ ยี่สิบ บาท แฟชั่นหน่อยก็ แปดสิบ บาท ร้อย บาทเงี้ย เราใส่แล้วมันช่วยเราได้เยอะเลยสำหรับแอนนี่เองนะคะ จากการฝึกถุงเท้าเนี่ยประโยชน์ที่ได้ก็คือนี่ค่ะ เห็นไหมมากับถุงเท้าเลยนะคะ หลังค่ะเห็นไหมนะคะ ก็ได้มาจากถุงเท้าเหมือนกัน แล้วเมื่อก่อนน่ะแอนนี่เป็นคนที่ไม่กล้าจ้ำแต่หลังจากลองใช้ถุงเท้าในการฝึก เรารู้สึกว่าเรา connect กับแกนได้ดีขึ้น หน้าขาของเราอะถูก work มากขึ้น แล้วเมื่อร่างกายเราพร้อมเตรียมตัวด้วยถุงเท้า เราก็จำได้ง่ายขึ้นเบาขึ้น เลยอยากจะเอาถุงเท้าเนี่ยมาเป็นอุปกรณ์ง่ายๆ ให้นักเรียนลองฝึกกันดูค่ะ